ใครที่ใช้ถ่าน 2A บ่อยๆ ใช้เป็นประจำเลย แนะนำให้ใช้เป็นถ่านชาร์จนะคะ ข้อดีก็คือช่วยลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปได้เยอะมาก ข้อดีที่2ก็คือชาร์จได้ตลอดไม่ต้องกลัวถ่านหมดเลย และถ่านแบบนี้ก็คือชาร์จรอบนึงคืออยู่ได้นาน ถ้าเกิดเป็นถ่านที่ใช้แล้วทิ้งอ่ะแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วค่ะ ก้อนหนึ่งนะจะอยู่ที่ 2,950 มิลลิแอมป์และนี่คือที่ชาร์จของเขา เวลาเราถ่านหมดเนาะเราก็เอามาใส่ตรงที่ชาร์จแบบนี้ได้เลย อันนี้เป็นของแบรนด์ toriyama โปนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์มาตรฐาน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดีเลยในการทำถ่านนี้ อันนี้หวานใช้มาประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้เป็นสาย USB มา จะไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะ เราก็ไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถืออะไรอย่างนี้ได้เลย พอเปิดนะคะก็จะขึ้นไฟกระพริบแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดไฟเนี่ยไม่กระพริบแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนี่ก็คือแบตเต็มเรียบร้อยนำไปใช้ได้ก่อนที่หวานใช้เป็นถ่านใช้แล้วทิ้งอ่ะจะใช้เกรดดีนะไม่ได้แบบไปซื้อตามร้าน 20 บาท ซึ่งเกรดดีๆแป๊บเดียวก็หมด ถ้าเกิดใครใช้ถ่านแบบนานๆเปลี่ยนทีโอเคไปซื้อแบบใช้แล้วทิ้ง แต่ถ้าเกิดใครต้องใช้ถ่านบ่อยๆจริงๆหวานแนะนำว่าให้ใช้แบบชาร์จดีกว่าค่ะ พิกัดเดี๋ยวหวานปักไว้ให้ที่ description แล้วก็ที่คอมเมนต์นะ